ครับสวัสดีครับพี่น้องพบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งครับในวันอังคารที่ ยี่สิบ เมษายนนะครับก็ ขออธิษฐานที่พระเจ้าจะปกป้องเราจาก ภัยพิบัติ จาก ปัญหาอุปสรรค จากโรคภัย จากการทดลองต่างๆและถ้าเราเองจำเป็นต้องเข้าไปก็ให้เรามีกำลังที่จะผ่าน มรสุมนี้แห่งชีวิตนะครับวันนี้เรามาเรียนใน มัทธิวบทที่แปดข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดมัทธิวบทที่แปดข้อยี่สิบสามถึงที่สิบเจ็ดหนุนใจให้พวกเราอ่านเองด้วยตัวเองแล้วพยายามเรียนรู้ ว่าเราได้รับคำสอนได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นก่อนที่จะ มาอ่าน หรือฟังนะครับสิ่งที่ผมเองพูดนะครับก็วันนี้พระเยซูพูดถึงเรื่อง กับสาวกที่อยู่ในเรือแล้วก็ข้ามฟากไป นะ เอ่อแล้วพระเยซูและก็เกิดปัญหาเรื่องพายุขึ้น แล้วสาวกก็ปลุกพระเยซูขึ้นมา และพระเยซูก็ห้าม พายุนั้น นะครับและพายุนั้นก็สงบลงนะครับก็ วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่ามรสุมแห่งชีวิตนะครับผมเองแบ่ง เรือเนี่ยก็หมายถึงชีวิตของเราที่แล่นอยู่ในทะเล นะครับก็คือโลกนี้ที่เราดำเนินชีวิตอยู่ พายุนั้นก็คือทำไมครับก็คือมรสุม ต่างๆที่ทำไมครับพัดเข้ามาในชีวิตของพวกเรา นะครับแต่ต้องเข้าใจนะครับมรสุมที่เกิดขึ้นนะครับไม่ใช่พัดตลอดทั้งชีวิตนะครับมันจะมีเกิดขึ้นเป็นช่วงๆหนัก เบาไม่เท่ากันนะผมเองแบ่งเป็นสามหัวข้อหัวข้อที่หนึ่งคือ สาวกครับ สาวกเนี่ยเรามาดู หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ มรสุมเป็นเรื่องปกติ นะของชีวิตอ่าทำไมผมพูดอย่างนี้ในข้อที่ยี่สิบสามเมื่อพระองค์เสด็จลงเรือพวกสาวกของพระองค์ก็ตามพระองค์ไปสังเกตนะครับ ทำไมจึงเป็นเรื่องปกติของชีวิตคริสเตียนเพราะ สาวก ตามพระเยซูสังเกตเห็นไหมครับ คนที่ตามพระเยซูเป็นสาวก ไม่ใช่หมายถึงปลอดจาก นะครับ มรสุม ปลอดปัญหาเราเคยไปที่ต่างๆเขาเขียนว่า ปลอดอาวุธ ปลอดใช่ไหมครับการสูบบุหรี่ใช่ไหมครับแต่ในชีวิตคริสเตียนไม่มีคำนี้ครับแม้ว่าเราจะติดตามพระเยซูไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พระเยซูอยู่ในเรือกับเราด้วย นะครับ ก็ยังเกิดมรสุมและแท้ที่จริงแล้วอ่านถอยหลังกลับไปบทเดียวกัน ในข้อที่สิบแปด พระเยซูเป็นคนบอกสาวกให้ลงเรือและข้ามฟากไป นะแสดงว่าทำไมครับ มรสุมที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเราต้องยอมรับนะครับเมื่อเกิดขึ้นอย่าแปลกประหลาดใจเปโตรพูดบอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบาก นะครับอย่าทำไมครับถือเป็นเรื่องที่ประหลาดเป็นเรื่องปกติ มนุษย์ทุกคน รวมทั้งพวกเราที่เป็นคริสเตียนตราบใดที่เราอยู่ในโลกแห่งความผิดนี้ เราหนีไม่พ้นแต่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเป็นผู้กลั่นกรองและอนุญาต นะครับให้การทดสอบนี้เกิดขึ้นไม่เกินกำลังของพวกเราแล้วเมื่อเราจะเผชิญการทดลองหรือมรสุม พระเจ้าทรงอยู่กับเราช่วยเราอีกแรงหนึ่งดีกว่ากันทำไมครับ มากมายมหาศาล หนึ่งจุดสอง ครับ มรสุมนี้เป็นมรสุมที่ใหญ่ในข้อที่ยี่สิบสี่เกิดพายุใหญ่ นะครับแล้วอาจจะ ถึงขนาดจะต้องไม่เพียงแต่สูญเสียเรือจะจะต้องสูญเสียชีวิตด้วยคลื่นซัดท่วมเรือ เราเคยตกอยู่ในสภาพของ สาวกไหมครับคลื่นลูกที่หนึ่ง เข้ามาไม่พอ คลื่นลูกที่สองประดังเข้ามาอีกไม่พอ นะ คลื่นลูกที่สามปัญหาที่สี่ปัญหาที่ห้าซัดเข้ามาท่วมใช่ไหมครับชีวิตของพวกเรา เหมือนกันเลยครับชีวิตของสาวกกำลังตกอยู่ในสภาพเช่นนั้น แต่ชีวิตของสาวกเนี่ย เจอคลื่นเดียวแต่เป็นคลื่นที่ขนาดใหญ่ที่เกินกำลังของเขา ผมเชื่อมั่นเนี่ยมาเลยครับสาวกคง นะครับพยายามเต็มที่แล้วที่จะจัดการกับคลื่นมรสุมนี้เพราะ สาวกนะครับเคยผ่าน คลื่น พายุนี้มา ในตลอดชีวิตของเขาเรารู้ได้อย่างไรครับเพราะว่าเขามีอาชีพเป็นชาวประมง เขาอยู่ใน ทะเลสาบ กาลิลีและทำอาชีพนั้นตลอดชีวิตของเขาตั้งแต่เด็กมาจนโตเขาเจอมรสุมมาทุกทุกมรสุมแต่ครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นมรสุมที่ ที่ใหญ่มาก และน่ากลัวด้วย ใน หนึ่งจุดสาม เมื่อเราเผชิญในมรสุมที่ใหญ่ เรา นะเกินกำลังพวกเราเราจะทำอย่างไรครับ ในในข้อที่ยี่สิบห้าเขาร้องทูลพระองค์ องค์พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรด ช่วยเถิด พี่น้อง เวลาเราเผชิญกับมรสุมแห่งชีวิต ที่เกินกำลังที่เราจะ handle หรือ ที่เราจะสู้ที่เราจะแก้ปัญหา ไม่ใช่ว่าเราเองเจอทุกอย่างจะร้องทูลพระองค์นะครับเราต้อง จัดการด้วยตัวของเราเองแต่สิ่งที่เกินกำลังที่พวกเราจะแบกและทำ ที่จะสู้นั้น ผมหนุนใจพวกเราเหมือนอย่างสาวกนะพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์โปรดช่วยเถิด เขาร้องด้วยหัวใจที่ทำไมครับ ขอความเมตตาด้วยหัวใจที่ขอ การพึ่งพิง นะครับด้วยหัวใจที่ทำไมครับเต็มไปด้วย ความเชื่อขอพระองค์เมตตา เมื่อเรา มีอะไรครับที่เราเองกำลังเผชิญอยู่ เราเราพูดกับพระองค์ครับพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์โปรดช่วยเถิด และบอกกับพระองค์นะ มาดูข้อที่สองครับพระเยซู ใน สองจุดหนึ่ง พระองค์ทรงนอนสงบท่ามกลางมรสุม ในท่ามกลางในอยู่พระองค์อยู่ในเรือลำเดียวกัน พระองค์เผชิญมรสุมแบบเดียวกันกับสาวก แต่ท่าที ของพระเยซู ทำไมครับในการเผชิญมรสุมนั้นทำไมครับต่างกันกับสาวกพระองค์สามารถนอนหลับ แม้กระทั่งมรสุมนะครับ พัดเข้ามา ในเรือ น้ำท่วมเรือตัวพระองค์เปียก แต่ก็ไม่สามารถที่จะปลุกพระองค์ให้ตื่นขึ้นหรือทำให้พระองค์ต้อง ตกใจกลัว อะไรคือความแตกต่างทำไมระหว่างท่าทีของพระเยซูที่มีต่อมรสุม กับสาวกครับ ก็เพราะว่าพระองค์เนี่ย ทำไมครับ ไว้วางใจในพระเจ้า พระองค์นี้เนี่ยทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า นะครับ แต่พระองค์ทรงบรรทมหลับอยู่ ทำให้คิดถึงในบทที่แปดข้อยี่สิบเพราะว่าที่พระเยซูเคยพูดบุตรมนุษย์ไม่มีที่ที่ใช่ไหมครับ จะวางศีรษะนะพระองค์ ไปที่ไหนก็กินนอนที่นั่น นะ ใน สองจุดสอง พระองค์ทรงตำหนิสาวกในข้อที่ยี่สิบหกเหตุไฉนจึงขลาดนักช่างมีศรัทธาน้อยเสียจริงๆเมื่อก่อนผมเอง เอ่อเวลาเจอปัญหาใดมาหาพ่อ นะบางครั้งก็ร้องไห้ พ่อก็ตำหนิ และพูดแบบว่าเนี่ย ขี้ขลาดจัง ดูเหมือนว่าหัวใจของพ่อเนี่ยมองลูกไม่อยากให้ลูก เนี่ย ทำไมครับ ต้องมีท่าทีเช่นนี้เมื่อ ผมเองอยู่กับพ่อเดินไปข้างนอกและเจอสุนัข มาเห่า นะผมก็ร้องไห้ ครับพ่อตำหนิว่า ทำไมกลัว ขี้ขลาด นะ ให้เชื่อใจพ่อ ผมคิดว่าความรู้สึกแบบเดียวกันที่พระเยซูพูด ทำไมสาวกอยู่กับพระเยซูเห็นการอัศจรรย์มากมายเห็นพระองค์ขับผีก่อนหน้านี้ก่อนบทนี้ เห็นพระองค์รักษาโรคคนเป็นจำนวนมากให้หาย แต่ทำไมเมื่อเผชิญกับมรสุมพายุนี้กลับทำไมครับ กับ เขากลัวและ ขาดความเชื่อ ดูเหมือนถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งนะครับ พระเยซูไม่พอพระทัย ที่บุตรของพระองค์ สาวกที่ติดตามพระองค์ นะเป็นคนที่ขลาดกลัวเมื่อเผชิญกับปัญหา แล้วขาดความเชื่อ ไว้วางใจในพระองค์ผมพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระองค์ในฐานะที่เป็น พระบิดาของเราเราฐานะที่เป็นบุตรเมื่อเราเผชิญกับปัญหาพระองค์ไม่มีพระประสงค์ที่จะให้เราเอง ขาดกลัว และก็ขาดความไว้วางใจ ในพระองค์ หรือมองอีกด้านหนึ่งนำไปใช้ เมื่อเราเผชิญกับปัญหาหรือมรสุมแห่งชีวิต สิ่งที่จะช่วยพวกเราให้ยืนหยัด และสู้ เผชิญเราต้องมีความกล้า กับความเชื่อ ความกล้านะครับกับความเชื่อนะครับมันเป็น สองสิ่งที่คู่กัน พระเยซู และพระคัมภีร์พูดถึงว่าอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยอย่ากลัวเลยพูดไว้เยอะมาก และพูดกับผู้รับใช้อดีตที่ผ่านมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับมีคนนับบอกว่าสามร้อยหกสิบห้าครั้ง นะเพราะฉะนั้น ธรรมชาติของมนุษย์ กลัวแต่ว่าถ้าเรารู้ว่า คนที่อยู่กับเรา นะครับ คือพระเจ้าและในชีวิตของเราเนี่ย มีอำนาจอยู่เหนือ มรสุม ปัญหาในชีวิตของเราแล้ว ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่เราเองจะทำไมครับ ขาดกลัว แล้ว เราเองจะต้องมีใจที่ศรัทธา พึ่งพิงพระองค์จริงๆ เพราะว่าพระองค์ทรงสามารถใน สองจุดสาม พระองค์สงบมรสุม ห้ามลมทะเลคลื่นลมก็สงบเงียบทั่วไปอยู่ในข้อที่ยี่สิบหกพระเยซูสามารถที่จะห้ามลม พายุคลื่น นะในชีวิตของพวกเราได้ ถ้าเรากลับไปมองย้อนหลังกลับไปในบท นะครับที่พูดถึงเรื่องของ ทำไมครับเราจำได้ไหมครับ เอ่อเกี่ยวข้องกับ คนโง่สร้างบ้าน นะไว้บนศิลาและบนดินทรายแล้วพายุพัดมาเห็นไหมครับพายุคลื่นลมนั้น ก็คือทำไมครับ ก็คือการทดสอบ ปัญหาที่พัดเข้ามาในชีวิตของพวกเรานั่นเอง พระองค์มีอำนาจฤทธิเดชที่จะสามารถ มีอยู่เหนือ ปัญหาทุกทุกปัญหาในชีวิตของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านอารมณ์จิตใจปัญหาด้านสุขภาพปัญหาด้านการเงินปัญหาด้าน วิญญาณ <laughs> หรือปัญหาเรื่องของทำไมครับ เกี่ยวข้องกับครอบครัว นะปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน พระองค์สามารถสงบ หยุด ห้าม นะครับเพียงแต่พระดำรัสตรัสของพระองค์เท่านั้น ประการสุดท้ายข้อที่สามหลังมรสุมสงบแล้วสาวกตอบสนองว่าท่านผู้นี้เป็นใครเป็นคนอย่างไรหนอชนชั้นลมและทะเลก็ฟังฟังเชื่อฟังท่าน เชื่อฟังหมายถึงพระองค์มีฤทธิ์อำนาจอยู่เหนือ ใครที่กามที่เชื่อฟังใครแสดงคนนั้นมีอำนาจพระองค์มีฤทธิ์อำนาจเหนือ นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พวกเราคิดแล้วก็ถามตัวเองถ้าเรา ติดต่างเราเป็นหนึ่งในสาวกที่อยู่ในเรือด้วยเผชิญกับพายุนั้นด้วย เมื่อเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเราจะพูดอย่างไรครับ ขอให้พวกเราแบ่งปัน ในไลน์และเขียนเพื่อพี่น้องของเราจะได้ร่วมรับพระพรพระเจ้าร่วมกัน ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน